สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณ Kru Yui ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต วรรณคดีลำนำ บทที่ 4 ไก่แจ้แซ่เสียง เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน บทที่ 4 ไก่แจ้แซ่เสียง หนูเห็นไก่แจ้ไหม ครอบครัวไก่คุ้ยเขี่ยดิน กุ๊กกุ๊กเรียกลูกกิน เอกอีเอกแซ่เสียงขัน ฉันเขียนเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคู่หนึ่ง กับครอบครัวที่น่ารักของเขา ความจริง เขาไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นไก่แจ้ เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้ไหม ถ้าอยากรู้จักก็ตามฉันมา ไก่แจ้ของฉัน ชื่อเจ้าสร้อย กับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ฉันดีใจมาก เพราะอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองมานานแล้ว เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่า คนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม ลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้มีสีสันสดใส หงอนเป็นแฉก หางเรียว ยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมียสีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีหลายสีปนกัน บางทีเรียกชื่อตามสีที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระ เจ้าสร้อยของฉัน มีลำตัวสีดำสนิท มีขนสร้อยคอเป็นริ้วๆ สีขาวนวลเหมือนสีดอกหมาก และมีขนหางสีเดียวกัน เขาจึงเรียกว่า ไก่สีดอกหมาก ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนของมันสีน้ำตาล คล้ายๆกับสีนกกระจอก นกกระจอกไทยนะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศ ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวย ชอบกินข้าวเปลือก แมลง และหญ้า หรืออาหารไก่ที่มีขายตามตลาด มันกินอาหารไม่มาก แต่กินได้ตลอดทั้งวัน พ่อทำบ้านเล็กๆให้มันอยู่ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้าน ทั้งคู่เดินเตาะแตะ ต้วมเตี้ยม ดูน่ารักน่าขัน เจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ตื่นแต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมา เจ้าสร้อยก็โก่งคอขันเลยทีเดียว จนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็น เจ้านาฬิกาปลุกก็หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่าให้ดูตัวอย่างไก่แจ้ เพราะไก่แจ้ขยัน คนเราต้องตื่นก่อนไก่ จะได้เป็นคนขยัน แล้วพ่อก็ชอบท่องกลอนไก่แจ้ให้ฟังจนฉันจำได้ เพื่อนๆอยากฟังไหม ฉันจะท่องให้ฟัง ไก่แจ้ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขัน ขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้อง ซ้องสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนัก
สักวัน
ละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอย กลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้ พ่อบอกว่าเป็นบทดอกสร้อยสุภาษิต ที่เป็นบทอ่านของเก่า นักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกัน
ฉันว่า
พวกเราก็ควรท่องจำด้วย
เพื่อนๆเห็นด้วยไหม
ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครู ขยันอ่านหนังสือ วันละครั้งสองครั้ง เหมือนที่ไก่แจ้ขยันขัน เราก็คงมีความสุขทุกวัน แม่ของฉันก็เหมือนกัน ชอบนำไก่มาเปรียบกับคน แม่บอกให้ฉันอาบน้ำแต่งตัว ซักเสื้อผ้าให้สะอาด ให้ฉันดูอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เพราะมันชอบไซ้ขน ทำความสะอาดขนของมันทุกวัน แม่ชอบพูดว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ฉันว่ายังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่ แต่ฉันนึกได้เท่านี้ เพื่อนๆล่ะ เคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้าง สายแล้ว ฉันคงเขียนเท่านี้ก่อน จะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย พ่อบอกว่าวันนี้เจ้าสวยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆ เพราะมันฟักไข่มา 21 วันแล้ว แม้ฉันตื่นเต้นจริงๆ ที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะ การอ่านจบลงไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้าที่ 84 ถึงหน้า 86 นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ